หลายคนนะครับคิดว่าบัตรสมาชิกหรือว่าบัตรสะสมแต้มเนี่ยมีประโยชน์แค่ทำให้ลูกค้าอยากกลับมาซื้อคุณมากขึ้นเพราะผู้ประกอบการหลายคนครับวันนี้ผมเห็นทำบัตรสะสมแบบง่ายๆเช่นเป็นบัตรที่ให้เอามาปั๊มครับกินครบสิบแก้วแถมฟรีแก้วหนึ่งซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่ดีครับเพราะเขาจะทำให้ลูกค้าอยากกลับมาซื้อซ้ำๆมากขึ้นแต่จริงๆแล้วประโยชน์ของบัตรสมาชิกนะครับหรือบัตรสะสมแต้มเนี่ยมีมากกว่านี้มหาศาลเลยครับโดยบริษัทใหญ่ๆนะครับองค์กรขนาดใหญ่ระดับโลกพยายามออกแบบมันขึ้นมาเพื่อใช้ประโยชน์ถึงสามต่อเลยครับวันนี้ครับผมจะมายกตัวอย่างให้ฟังว่าการออกแบบบัตรสมาชิกที่มีประสิทธิภาพมันส่งผลต่อยอดขายของคุณและแบรนด์ของคุณยังไงบ้างวันนี้จะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผม NopPongsatorn นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจเพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะสอนให้นักศึกษาเอาความรู้ไปเข้าห้องสอบใช่ไหมครับแต่วันนี้ครับเราเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆและก็มุมมองของคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันไม่ควรจะอยู่แค่ในห้องเรียนหรือว่าในกระดาษข้อสอบนะครับอย่างเช่นในเรื่องของการตลาดครับหลายตอนก่อนหน้านี้ผมเคยเล่าให้ฟังไปว่าจริงๆแล้วโลกใบนี้ไม่ได้มีที่ยืนให้กับคนที่มัวแต่รอโอกาสครับดังนั้นคุณจะสามารถเอาเรื่องนี้มาปรับประยุกต์ใช้กับชีวิตคุณยังไงกับธุรกิจของคุณยังไงถ้าใครยังไม่ได้ฟังจบคลิปนี้อย่าลืมไปฟังกันได้กลับไปฟังวันนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งกันให้ด้วยคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับก่อนอื่นครับเกริ่นกันนิดนึงนะครับว่าหลายคนเนี่ยเข้าใจว่าบัตรสมาชิกหรือบัตรสะสมแต้มเนี่ยมีหน้าที่แค่ทำให้คนเนี่ยอยากกลับมาซื้อของเรามากขึ้นแค่นั้นซึ่งจริงๆไม่ใช่ความคิดที่ผิดนะครับแต่มันไม่ถูกทั้งหมดซะทีเดียวยกตัวอย่างเช่นนะครับย้อนกลับไปหลายปีก่อนห้างค้าปลีกขนาดใหญ่ในสหราชอาณาจักรอังกฤษครับนั่นก็คือห้าง TESCO พยายามที่อยากจะทำให้ตัวเองเนี่ยขายดีมากขึ้นครับแต่คำว่าขายดีมากขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการสะสมแต้มหรือการทำให้คนกลับมาซื้อซ้ำบ่อยๆด้วยบัตรสมาชิกเพราะถ้าอยากให้คนซื้อเยอะขึ้นนะครับก็จัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมซึ่งได้ผลกว่าการค่อยๆสะสมคะแนนอยู่เยอะเลยนะฮะคุณลองคิดดูสิครับหลายๆที่วันนี้สะสมคะแนนครับยี่สิบห้าบาทได้หนึ่งแต้มแล้วก็ตั้งหลายแต้มนะครับเป็นพันๆแต้มถึงจะเอามาแลกของได้ถูกไหมฮะดังนั้นจริงๆแล้วแค่การจูงใจลูกค้าด้วยการให้แต้มอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรครับ สู้โปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งลดแลกแจกแถมหรือการให้คูปองเนี่ยยังจะมีโอกาสได้ยอดขายที่มากกว่าครับแต่ประเด็นก็คือห้าง TESCO ครับเขามองว่าจริงๆแล้วยอดขายที่เพิ่มขึ้นไม่ได้เกิดจากการใส่โปรโมชั่นหรือว่าอัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมอย่างเดียวแต่มันเกิดจากการที่ถ้าเขารู้จักลูกค้ามากขึ้นเขาเข้าใจหัวอกหัวใจลูกค้ามากขึ้นมันจะทำให้เขาขายได้เพิ่มขึ้นเองทฤษฎีนี้นะครับเขาอ้างอิงไปถึงร้านค้าชุมชนครับนึกอารมณ์ว่าสมมติแถวบ้านเรานะครับมีคุณยายคนหนึ่งที่เป็นร้านขายของชำครับแล้วเด็กแต่ละคนก็ทำไมฮะเดินไปซื้อใช่ไหมครับคุณยายก็จำได้ว่าเด็กคนนี้ชอบกินขนมแบบนี้แล้วก็ถ้าสมมติมีขนมมาใหม่ที่มันคล้ายกับแบบเดิมหรือน่าจะถูกใจ คุณยายก็อาจจะบอกว่าเนี่ยหนูตอนนี้มีขนมแบบใหม่ออกมานะทำไมไม่เอาแบบนี้ไปลองล่ะเพราะว่ายายเนี่ยเห็นว่าเธอชอบกินขนมแบบนั้นอยู่แล้วเรื่องแบบนี้ครับมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงถูกไหมครับในร้านค้าชุมชนหรือว่าในร้านค้าเล็กๆที่มีคนอยู่ไม่ได้เยอะมากครับซึ่งเจ้าของร้านก็อาจจะจำลูกค้าได้ทุกคนหรือว่าเกือบทุกคนนะฮะแต่พอมันเป็นบริษัทขนาดใหญ่ครับปัญหาก็ตามมาใช่ไหมฮะเพราะว่าลูกค้าเขาเยอะครับหรือแม้กระทั่งสมมุติวันนี้คุณเปิดร้านขายกาแฟอยู่แถวบ้านคุณก็อาจจะพอสังเกตลูกค้าได้ใช่ไหมครับแต่เอาจริงๆนะครับลูกค้าทุกคนเนี่ยคุณจะจำได้หมดไหมก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันแต่ปัญหามันจะใหญ่ยิ่งขึ้นครับยิ่งคุณเป็นองค์กรใหญ่เหมือนอย่าง TESCO เพราะว่า TESCO เนี่ยสาขาเยอะมากลูกค้าเป็นหมื่นๆแสนๆคนไม่มีทางที่จะจำได้ครับดังนั้นวิธีเดียวเลยที่เขาจะรู้จักลูกค้ามากขึ้นนั่นก็คือการอ่านใบเสร็จลูกค้าทุกใบครับว่าลูกค้าเนี่ยซื้ออะไรบ้างไปในใบเสร็จเดียวกันแต่แค่นั้นไม่พอครับต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวใบเสร็จที่เขาพยายามเข้ามาอ่านเป็นยุคแรกที่เขาทำครับก็คือพยายามดูว่าลูกค้าเนี่ยซื้ออะไรบ้างไปพร้อมกันในหนึ่งใบเสร็จแต่เรื่องนั้นไม่ได้สะท้อนพฤติกรรมผู้บริโภคจริงๆนะครับเพราะผู้บริโภคเนี่ยปกติไม่ได้ซื้อของแค่ครั้งเดียวใช่ไหมครับบางทีสมมติผมเนี่ยมีวิวัฒนาการในการซื้อแต่ก่อนชอบซื้อของแบบนึงตอนนี้กำลังขยับมาซื้อของอีกแบบนึงนั่นก็แสดงว่าอะไรครับผมเนี่ยมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปแต่การดูใบเสร็จใบเดียวครับไม่มีทางรู้ได้แต่คำถามคือ TESCO จะรู้ได้ยังไงครับว่าลูกค้าคนนี้แต่ก่อนเคยซื้อของแบบนี้แล้ววันนี้ซื้อของแบบนี้แล้วให้ลูกค้าเขียนชื่อไว้บนใบเสร็จแล้ว TESCO เก็บทุกใบมันก็คงเป็นไปได้ยากถูกไหมฮะดังนั้นระบบที่เขาอยากจะออกมาครับคืออยากจะออกแบบมาว่าให้ลูกค้าทุกคนเนี่ยแจ้งตัวตนของตัวเองครับก่อนที่จะซื้อทุกครั้งแต่ทำไมลูกค้าต้องอยากแจ้งตัวตนล่ะถูกไหมทำไมลูกค้าต้องยอมบอกข้อมูลส่วนตัวกับเราทุกครั้งที่จะจ่ายเงินด้วยเรื่องพวกนี้มันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่เราจะบังคับให้ลูกค้าทำ TESCO ก็เลยต้องพยายามออกแบบครับระบบอันหนึ่งที่ลูกค้าทุกคนจะรู้สึกสบายใจแล้วก็รู้สึกเต็มใจนะครับที่จะได้เข้าร่วมระบบนี้ซึ่งในที่นี้ก็คือระบบสะสมแต้มครับการสะสมแต้มนะครับจะทำให้ลูกค้าทุกคนครับยอมบอกข้อมูลของตัวเองครับซึ่งในที่นี้ถ้าในประเทศไทยก็คือเบอร์โทรศัพท์ถูกไหมฮะทั้งหมดนี้ก็เพื่อที่จะเก็บข้อมูลครับว่าลูกค้าคนเดิมคนเดียวกันเนี่ยแต่ก่อนซื้ออะไรเดี๋ยวนี้ซื้ออะไรเขามีการจับจ่ายใช้สอยที่มากขึ้นไหมเพราะถ้าสมมติมากขึ้นครับเช่นแต่ก่อนลูกค้าคนเดียวกันนี้นะครับซื้อของเฉลี่ยแล้วประมาณหนึ่งร้อยกว่าบาทต่อใบเสร็จตอนหลังครับซื้อประมาณห้าร้อยบาทต่อใบเสร็จเริ่มมีการซื้ออะไรครับพวกของแต่งบ้านมากขึ้นขวดนมมากขึ้นแสดงว่าเขากำลังเปลี่ยนจากยุควัยรุ่นนะครับกลายเป็นคนที่เป็นครอบครัวซึ่ง TESCO ก็จะสามารถเห็นเทรนด์ของคนนี้ครับสามารถส่งแคตตาล็อกใหม่ๆนะครับโบชัวต่างๆคูปองที่เกี่ยวกับครอบครัวไปให้คนนี้ได้แน่นอนครับว่าสมมุติว่าเราอยากมีคูปองหลายๆอันใช่ไหมครับส่งให้คนคนนี้ไปเลยเนี่ยมันอาจจะไม่ work นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้สนใจจะเปิดคูปองทุกอันแต่ถ้าเราส่งไปให้เขาตรงจุดครับเช่นเขากำลังจะกลายเป็นคุณพ่อคนส่งคูปองที่เกี่ยวกับแม่และเด็กไหมเกี่ยวกับการแต่งบ้านใหม่ไหมมันอาจจะตรงใจเขามากกว่าเขามีโอกาสที่จะมาซื้อของเรามากกว่าครับทีนี้ case study หนึ่งที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือในประเทศไทยครับ เซเว่น อีเลฟเว่น ที่พวกเราเนี่ยน่าจะเคยเข้ากันทุกวันอยู่แล้ว ถ้าคุณสังเกตครับ เซเว่น อีเลฟเว่น ก็พยายามที่จะทำสิ่งที่เรียกว่า All Member ถูกไหมฮะ ประเด็นคืออย่างนี้ครับ ในช่วงแรกๆที่ เซเว่น พยายาม implement All Member เข้ามานะครับ เขาพยายามที่จะบอกลูกค้าว่าสมัคร All Member ไหม สมัคร All Member ไหม ถูกไหม ซึ่งทุกครั้งเนี่ยผมก็ไม่เคยคิดที่จะสมัครนะฮะ จนกระทั่งช่วงหนึ่งครับ มีผู้จัดการสาขาบางคนนะครับ หัวใสครับ แล้วก็เปลี่ยนคำพูดครับ แทนที่จะพูดว่า All Member ซึ่งพนักงานเนี่ยพูดไปให้ตายยังไงนะครับ คนก็ไม่ได้เห็นประโยชน์ของมันอยู่ดี เปลี่ยนคำพูดครับ เป็นคำพูดที่บอกว่าสนใจสะสมคะแนนเพื่อแลกของรางวัลไหมคะ การที่เขาพูดอย่างนั้นครับ ทำให้ลูกค้าหลายคนเนี่ยตกลงปรงใจที่จะสมัครนะครับ เสียเวลาสมัครไม่กี่นาที แต่ว่าได้รับคะแนนนะครับ ได้แลกรางวัลนะครับ บางคนถึงขั้นบอกว่ามาซื้อของที่เซเว่นเป็นประจำอยู่แล้ว ถ้าสะสมคะแนนไปก็จะได้แลกรางวัลที่เร็วขึ้น แทนที่จะไม่ได้อะไรเลย ซึ่งนั่นก็ทำให้ลูกค้าตัดสินใจครับ ตกลงปรงใจที่จะสมัครเหมือนกัน กลับไปตอบคำถามของเราครับว่าบัตรสมาชิก ถ้านอกจากเรื่องของการทำให้คนมาซื้อของของเรามากขึ้นแล้ว ก็คือถี่ขึ้นเนี่ยมีประโยชน์อะไรอีก คำตอบนะครับ ก็คือข้อที่สองครับ ทำให้เรารู้จักลูกค้ามากขึ้น เราจะได้แนะนำเขาได้ในเวลาต่อไปว่าให้เขาซื้ออะไรหรือส่งโปรโมชั่นที่มันตรงใจเขามากขึ้น และอย่างที่สามคืออย่างสุดท้ายครับร้านค้าหรือว่าบริษัทของเราก็จะต้องเติบโตไปพร้อมกับลูกค้าใช่ไหมครับ ดังนั้นทุกวันนี้ลูกค้าฮิตอะไร ลูกค้าสนใจอะไร ถ้าเราไม่ทันเทรนด์เขา เราไม่รู้ว่าตอนนี้พฤติกรรมเขาเปลี่ยนไปยังไง สุดท้ายร้านของเราก็จะกลายเป็นร้านที่น่าเบื่อ กลายเป็นธุรกิจที่ไม่น่าสนใจ เหมือนธุรกิจหลายๆแห่งที่ต้องตายไปในทุกวันนี้ เพราะว่าปรับตามโลกยุคใหม่ไม่ทัน ไม่เข้าใจลูกค้ายุคใหม่ครับถ้าคุณสนใจในมุมมองของการตลาดที่น่าสนใจแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วกดกระดิ่งไว้ด้วย เพราะผมมีเรื่องราวด้านธุรกิจที่น่าสนใจเนี่ยเอามาเล่าให้ฟังแบบนี้ทุกวันเลยครับ และตอนนี้มีchannel ใหม่มาให้ติดตามกันแล้วนะครับ เรื่องที่ผมไม่ได้เอามาเล่าให้ฟังใน YouTube ครับ ผมเอาไปเขียนไว้ใน Facebook ครับ แล้วก็ทำรูปไว้ให้เข้าใจง่ายๆ แล้วก็มีอีกช่องทางหนึ่งคือ TikTok นะครับ ก็มีบางเรื่องที่ไม่ได้เล่าครับ เอามาย่อยให้ฟังเป็น หกสิบ วินาทีง่ายๆบน TikTok ช่อง NopPongsatorn ก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับบน Facebook และ TikTok NopPongsatorn ครับ สำหรับตอนนี้ครับอย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆคุณด้วยครับ เพื่อนๆคุณที่อาจจะกำลังทำธุรกิจอยู่เขาจะได้มีมุมมองดีๆแบบนี้ไปปรับประยุกต์ใช้กันใครอยากให้ผมเล่าเรื่องไหนให้ฟังครับ อยากให้มาแชร์เรื่องอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง สำหรับวันนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ
ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน แล้วก็ฝากกดไลค์ก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้ว อย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ